แฉแม่ค้าออนไลน์ใกล้หมดตัวติดหนี้หลักสิบล้านลวงคนลงทุนคำใบ้ชัดมาก มีประเด็นให้ชาวเน็ตต้องขอบตาดำอีกแล้วสำหรับกรณีเน็ตไอดอลคนดังชวนหลอกลงทุน โดยเพจอีซอขยี้ข่าว2ได้หย่อนคำใบ้ไว้ว่าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังใกล้หมดตัวติดหนี้หลายสิบล้านไม่มีเงินเคลียร์กำลังหลอกคนให้ลงทุนร่วมหุ้นผลกำไรงามอย่าเชื่ออย่าโลภเพราะกำลังจะโดนหลอกคำใบ้ปลูกข้าวขนมปังหมดอายุจะเที่ยงคืน555ความเสือกคือไม่พักคำใบ้ที่2นรคกทงานนี้ชาวเน็ตหลายคนอ่านปุ๊บรู้ปั๊บพร้อมคอมเมนต์หย่อนคำใบ้อักษรย่อแบบเต็มๆนางก็ถูกหวยบ่อยนี่555 #หมดตัวได้ไงถูกลอตเตอรี่งวดละ100-200ใบหมดตัวได้ไง555เป็นใครไม่ได้หรอกตอนนี้เห็นเฟซโพสต์ไม่พักเลยหุ้น 4,500 คืน 6,500 10 หุ้น 50 หุ้น 100 แถมทองเอาที่ไหนมาคืนเขาอะถ้าได้ขนาดนี้ทำเองรวยเองดีกว่าว่าเปล่าไม่คิดหรอกไม่หายไม่ตายไม่ดับด้วยติ่งยังเชียร์อีกเพียบไปตามอ่านคอมเมนต์คือเพลียไม่ได้โกงนะแค่ทยอยจ่ายขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ